สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันจันทร์ที่ 4 เมษายนนะครับขณะนี้เวลาประมาณ 4 โมงเย็นมั้ง นี่มีข่าวดีมาบอกก็คือ นี่ครับโควิดหายแล้ว ไม่มีเชื้ออยู่ในนี้แล้วแบบผมสงสัยไงว่าแบบช่วงนี้คือมันไม่ค่อยรู้สึกว่ามีอาการอะไรแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบหวัดปกติเลยแบบมีแค่คัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ให้แม่ซื้อไอ้นี่มาให้ที่ตัวมาตรวจอีกทีนึงก็ปรากฏว่า เชื้อโควิดไม่อยู่ในตัวผมแล้วถ้างั้นก็ ดีนะแต่ผมก็ยังกักตัวอยู่นะเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในร้านนะฮะเพื่อที่ร้านจะได้ไม่ต้องปิดนั่นแหละเดี๋ยว หลังจากนี้ผมก็กำลังจะ ทำความสะอาดห้องนี้แล้วก็ห้องนอนผมนะฮะด้วยนี่ครับ ปืนยิงแอลกอฮอล์ นี่แหละฉันจะจังฆ่ามันให้หมดไอ้พวกไวรัสที่ติดมากับฉัน ฉันจะไม่ให้มันอยู่ในนี้ ฉันไม่ยอมมันต้องตาย นั่นแหละฮะขณะนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มนะฮะ ตอนนี้ สั่งนี่มาฮะ โกโก้ร้อนแล้วก็ ปังขนมปังนมฮอกไกโด นี่ก็กินข้าวเย็นไปแล้วฮะกินก๋วยเตี๋ยว อะไรวะ กินก๋วยเตี๋ยวข้างล่างอะสั่งเอาขึ้นมาก็นั่นแหละตอนนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดห้องนะยังไม่ได้เอาปืนนั้นไปยิง ก็ รอมันมืดดีกว่า เพราะว่า ขี้เกียจให้เดี๋ยวค่อยทำเพราะยังไงก็ ยังกักตัวอีก2-3 วันอยู่แล้วถึงจะหายแล้วนะฮะเอาเพื่อความปลอดภัยเอาให้มันปลอดภัยไปเลย ตอนนี้ผมดูนี่อยู่ฮะ โปเกมอน XY นะฮะดูอนิเมะอยู่เพราะว่าเอาจริงผมเคยดูแล้วแหละแต่ว่าผมยังดูไม่จบไงผมเคยดูมาประมาณ 4-5 ปีก่อนนะแบบดูไปยันประมาณตอน90กว่าแล้วแต่ว่าตอนนั้นก็คือ ยังดูไม่จบตอนนี้ก็เลยเริ่มดูใหม่เลย <laughs> เพราะว่าจู่ๆมันก็อยากดูขึ้นมาฮะเดี๋ยวผมก็นั่งดูไปเรื่อยๆกัน และตอนนี้กำลังจะทำความสะอาดห้องแล้วนะครับ มา มันเปิดยังไงวะ <laughs> โอ้เฮ้ย มันฉีดเลยจังหวะโอเค นะฮะเดี๋ยวทำความสะอาดห้องก่อนนะแต่ตอนนี้ก็ได้เวลา ทำความสะอาดห้องนี้แล้ว นี่แหละคือเวลาที่เชื้อโรค ต้องตาย ไปจากที่นี่ ทั้งหมด และตอนนี้ก็ฉีดสเปรย์ใส่ทั่วห้องทุกอย่างที่แตะต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นั่นแหละฮะตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วก็เดี๋ยว จะไปอาบน้ำนอนแล้วเพราะว่ามันดึกแล้วนะแต่ว่า นี่แหละ ข่าวดีคือ โควิดหายแล้วเชื้อหายไปหมดแล้วแล้วตอนนี้เมื่อฉีดไอ้น้ำยาล้างอะไรไปทั่ว สถานทุกสถานที่ที่เราอยู่นั่นแหละเชื้อก็คงหายไปกันหมดแล้วสินะ หวังว่าเชื้อคงจะหายไปแล้วหวังว่าผมจะปลอดภัยที่จะไปเจอผู้อื่นแล้วแต่ว่า ผมก็ยังจะกักตัวอีกสัก 2-3 วันนะฮะเพราะว่า มันปลอดภัยไว้ก่อนมันก็ดีนะ และ ถึงผมก็อยากจะลงไปช่วยทำงานเพื่อจะได้เงินมาเก็บตังค์เพิ่มเถอะแต่ว่าถ้าเกิดผมทำให้ร้านต้องปิดผมก็ เอาตังค์ไปได้จริงไหม <laughs> นั่นแหละฮะถ้าไงก็ เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับย่า